เข้างานกะดึกอีกแล้ว ดึกจริงๆ วันนี้ก็ เท่าไหร่เนี่ย ตี 2 7 นาทีนะฮะ Apple Watch Apple Watch Series 3 42 มิลขนาดหน้าจอนะครับ นี่จอ กระจกทัชสกรีนแตกนะ สัมผัสไม่ได้ นี่ สัมผัสไม่ได้ด้วยนะครับ ตัวนี้น่าจะสัมผัสได้แค่เลข3ตัวเดียวมั้งนั่นนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวผิดเดี๋ยวผิดนะ ลูกค้าให้รหัสมาอยู่นะ แต่ว่ามันสัมผัสไม่ได้ทุกจุด พอมันสัมผัสไม่ได้ทุกจุดเนี่ย ก็ เดี๋ยวมันกดรหัสผิดนะครับ เดี๋ยวไปแกะ พอแกะออกมาแล้วก็จะประมาณนี้ครับ นี่เห็นไหมจอต้องเห็นภาพอยู่เหมือนเดิมนะ <laughs> ถ้าแกะพลาดเนี่ยหน้าจอลายหน้าจอเป็นเส้นก็ช่างก็ต้องรับผิดชอบลูกค้าไปนะครับ ก็คือต้องเปลี่ยนจอแต่ว่าคิดแค่ราคาเปลี่ยนกระจกทัชสกรีน อันนี้แกะออกมาแล้วยังเห็นภาพทุกจุด โอเค ขั้นตอนแรกผ่านไปขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวไปแกะออกจากตัว body แล้วแกะออกจากกันเรียบร้อยแล้วเป็นแบบนี้ นี่แยกกัน อันนี้คือตัวเครื่อง อันนี้คือตัวจอพร้อมทัชสกรีนที่แตก นี่ ถอดจอมาแล้ว เดี๋ยวมาตัดขอบตรงนี้ออกนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะลอกไม่ได้ ลวดจะเข้าไม่ได้
ขั้นตอนนี้ขอเร่ง speed นะครับ เพราะว่ามันนานมาก แต่ตอนที่ทำนี่คือต้องละเอียดมากนะครับ ห้ามตัดพลาดนะ ถ้าตัดพลาดไปโดนจอนี่ก็คือจอเสียเลยนะครับ ต้องรับผิดชอบลูกค้าโดยหาจอใหม่คืนลูกค้าเลยนะ พอเราตัดขอบเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะไปขึ้นเตาลอกกันครับ ไปดูครับ
นี่ขึ้นเตาเรียบร้อยแล้ว นี่ลวด นี่ลวด เส้นเล็กมาก คราวนี้เราจะเอาลวดนี่แหละ มาทำการตัด เอากระจกทัชสกรีนออก
ขั้นตอนนี้ก็ขอเร่ง speed เลยครับ เราใช้ลวดเนี่ยตัดให้กาวลอกหลุดออกจากกันนะครับ ระหว่างชั้นจอกับชั้นทัชสกรีนนะครับ เดี๋ยวลอกเสร็จแล้วเดี๋ยวไปดูกันครับ
ขั้นตอนนี้ก็มาเอากาวออกนะ นี่มันจะมีกาวอยู่ตรงนี้
ขั้นตอนนี้ทำความสะอาดกาวก็ขอเร่ง speed เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวครับผม เนี่ยเราเก็บกาวเสร็จเรียบร้อยจากนั้นใช้น้ำยาเช็ดนะครับ เช็ดคราบกาวออกให้ใสนะครับ ใสเป็นกระจกเลยครับ นี่ส่องดู
นี่ วิบวับเลยนะ ต้องให้มันวิบวับแบบนี้ วิบวับ วิบวับ วิบวับ
ขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมบล็อกนะครับ บล็อกวางจอกับกระจกทัชสกรีนนะครับ ให้มันถูกตำแหน่งกันนะครับ วางลงไปในบล็อกแล้วก็ทำความสะอาดให้ดีก่อนนะครับ ทำความสะอาดให้ดีเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวมาต่อ ขั้นตอนนี้เตรียมติดกาว OCA เข้าไปกับจอครับผม
นี่ เสร็จแล้ว วาง ปึ๊บ นี่ จากนั้นไปเข้าเครื่องลามิเนตนะครับ นี่พอวางในเครื่องลามิเนต ผลักเข้าไป นี่มันก็จะกดลงเห็นไหม กดแล้วกดลงแล้วพอได้เวลาเดี๋ยวมันก็จะยกขึ้น ได้เวลามันยกขึ้นแล้ว ออกมาดู ปึ๊บ ใส่ถังบับเบิ้ล นี่ เอาเลื่อนถาดออกมา ใส่เข้าไป ปิดฝา ล็อก กดสั่งงานอยู่ฝั่งนี้ นี่สวิตช์อยู่ฝั่งนี้ กดเลย อ้าว เดี๋ยวรอเวลา เสร็จพอดี มันไม่มีที่วางครับ <laughs> เครื่องมือเยอะเกิน ปึ๊บ เปิดออกมาดู มันต้องไม่มีฟองอากาศนะ ปึ๊บ เอาไปไหนล่ะ เอา หาย หาย อ๋อ นู่น โอ้ย นึกว่าหาย <laughs> มันลมมันดัน มันวิ่งเข้าไปข้างในนู่นครับ นู่นนู่นนู่น เดี๋ยวต้องค่อยๆ ค่อยๆ เอาออกมา โอ้ย ต้องยกถาดมาตัวนี้ เอา ยกถาดมา อย่าให้ร่วงเด้อ นี่ ดูสิ โอ้ย ไม่มีฟองแล้วนั่น ฟองหายหมดแล้ว ไม่มีฟองอากาศแล้ว แกะดูนี่ เห็นไหม ฟองไม่มีแล้วนะครับ ไม่เหลือฟองอากาศแล้ว เอาแปะฟิล์มไว้ก่อน กันหน้าจอลาย เดี๋ยวเราจะ แปะทัชสกรีนเข้าไปตรงนี้ แล้วก็ประกอบนะครับ ประกอบเสร็จแล้วเนี่ย ลุ้นมาก มาต่อเลย นี่ โอ้โห กว่าจะเสร็จ เริ่มงานตีสอง เสร็จตอนตีไหนอะ เสร็จตอนตีสามสี่สิบสี่นาที ลูกค้าใส่ให้รหัสมาไม่ถูกนะ เดี๋ยวเราจะลองกดทีละตัวเลขดู เลข1กดได้ เลข2กดได้ เลข3กดได้ เลข4กดได้ เลข5กดได้ เลข6กดได้ เลข7กดได้ เลข8กดได้ เลข9กดได้ เลข0กดได้ครับ เรียบร้อย ตีสี่พอดีแหละเนี่ยนะครับ ตีสามสี่สิบสี่นาที เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวไปประกอบส่งงานให้ลูกค้าไปใส่รหัสเองครับ เรียบร้อยครับ